สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ English with ปังปอนภาษาอังกฤษน่ารู้กับปังปอนครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย Let's start พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย friend friend f r i e n d friend friend เพื่อน good luck good luck g o o d l u c k good luck good luck โชคดี. the happiness happiness h a p p i n e <S, s s happiness happiness ความสุขเป็นยังไงกันบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมคำศัพท์สนุกๆมีให้เรียนรู้อีกมากมายอย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับและถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องปังตอนด้วยนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย